Wilaibrands สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวิไลนะคะก็มาแบ่งปันประสบการณ์นะคะสำหรับคุณแม่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังเจ็บป่วยนะคะเราไปตรวจเราพบว่าตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นโรคร้ายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ทำใจค่ะว่าความเจ็บป่วยเป็นของธรรมดาในโลกนะคะ ถ้าป่วยก็รักษากันได้ค่ะ หาหมอนะคะ ดูแลตัวเองออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ลดไขมัน ลดเนื้อสัตว์ลงนะคะ แล้วก็กินผักให้สมสัดส่วน แล้วก็อีกเทคนิคนึงนะคะ ที่เราสามารถปรับร่างกายตัวเองก็คือ การปรับสมดุลร้อนเย็นให้ร่างกายค่ะ บางทีร่างกายเราเนี่ยร้อนเกินไปไม่ว่าเราจะอยู่กับไฟฟุ้งไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะคะ เทคนิคนึงที่วิไลใช้หรือคุณแม่ใช้นะคะ ตอนที่ไม่สบายก็คือการทานน้ำย่านางค่ะ เพราะน้ำละน้ำย่านางนะคะ เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นค่ะ แล้วก็มีวิตามินซีสูงนะคะ กินแล้วก็จะช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายได้ด้วย แต่ทุกอย่างนะคะลางเนื้อชอบลางยา กินยังไงนะคะ ก็ให้สังเกตด้วยว่าเฮ้ยกินแล้วร่างกายเป็นยังไงรู้สึกสดชื่นไหม ถ้าการกินอาหารที่ผิดต่อร่างกายหมายถึงว่ากินแล้วกำลังตกกินแล้วจะรู้สึกเพลียง่วงนอน นั่นคือร่างกายเรารู้สึกว่าทำงานหนัก มันทำให้เซลล์ของเราเนี่ยอ่อนล้าเราเลยเหนื่อยง่ายนะคะ ก็สังเกตตัวเองดูค่ะ ด้วยรักและคิดถึงทุกคนนะคะ ให้แม่ๆทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ Wilaibrands และน้องม่อนม่อนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ